ครับกราบเรียนท่านพงเทพบัวทรัพย์ท่านรองอธิบดีกรมศุลกากร ผู้แทนจากบชปสนะครับและผู้แทนจากการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ผู้แทนจากสรพ นะครับ ในวันนี้นะครับผมพันตำรวจเอกนรัตพลเลิศรัชตประภัส ผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ เนื่องจากที่ผ่านมานะครับสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพเนี่ย ได้ประกาศ ยุทธการสตกนะครับย่อมาจากสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ ท้ารบสยบไพรีนะครับก็สืบคงสืบเนื่องมาจากว่า เราเป็นจำเลยนะครับในถูกกล่าวหาว่ามีการส่งออกในเรื่องยาเสพติดไปยังประเทศต่างๆนะครับ ก็จึงกำหนดมาตรการนะครับสตกท้ารบสยบไพรีขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป้าหมายของเรานะครับคือการปิดล้อมตรวจค้นหีบห่อรวมทั้งยานพาหนะที่เข้ามาในเขตท่าเรือกรุงเทพ นะครับเพื่อเป็นการป้องปรามนะครับเครือข่ายลักลอบยาเสพติดนะครับให้หมดไปจากสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ นะครับและในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการประสบผลสำเร็จ นะครับที่ศูนย์เอ็กซเรย์ของและศูนย์เทคโนโลยีของสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ ร่วมกับฝ่ายปราบปราม นะครับของเรานะครับสืบสวนปราบปรามปราบปรามของกรมนะครับ กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด นะครับทางท่าเรือ นะครับได้ร่วมกันนะครับทำการตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์นะครับต้องสงสัย ซึ่งตรงกับที่เราประมวลความเสี่ยงในเรื่องการลักลอบส่งยาเสพติดออกนอกราชอาณาจักร โดยปลายทางนะครับเป็นประเทศนิวซีแลนด์ นะครับจึงได้ทำการอายัดนะครับและแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับร่วมกันตรวจสอบสินค้าต้องสงสัยดังกล่าวนะครับ ผลการตรวจสอบนะครับก็ที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ เเราได้ตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับประเภทหม้อทอดไร้น้ำมัน นะครับภายในพบวัตถุต้องสงสัยนะครับซุกซ่อนอยู่นะครับซึ่งเป็นลักษณะเกล็ดผลึกเกล็ดสีขาวขุ่น บรรจุในถุงซีล สุญญากาศนะครับนำตัวอย่างมา ตรวจสอบเบื้องต้นในน้ำยามาควิสนะครับก็ปรากฏว่าแสดงผลเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาไอซ์นะครับ ส่วนอีกรายการหนึ่งนะครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทเครื่องทำ โดนไอศครีมและทองม้วน นะครับก็พบวัตถุต้องสงสัยเป็นลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมซุกซ่อนอยู่ภายในนะครับจึงเอาวัตถุนี้มาตรวจสอบนะครับกับน้ำยามาควิสนะครับเป็นแท่งอยู่ด้านหน้านะครับก็ปรากฏผลออกมาว่าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ที่เราได้ทั้งหมดนะครับเป็นยาไอซ์ทั้งสิ้น สี่สิบ กิโลกรัม นะครับและเป็นเฮโรอีนถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัม นะครับมูลค่านะครับถ้าไปถึงต่างประเทศนี่ก็ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท นะครับ ก็อันนี้คือหีบห่อนะครับที่เขาซุกซ่อนมานะครับ นะครับเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ก็พยายามที่จะแยกนะครับคนไม่ดีนะครับออกจากผู้ประกอบการบริสุทธิ์
เอาไอด้วยไหม
ตบตานะครับตบตาเจ้าหน้าที่ของเรา ซึ่งอันนี้ต้องต้องเรียนว่าเป็นความสามารถของเจ้าหน้าที่ นะครับศุลกากรในเฉพาะในส่วนของงานเอ็กซเรย์แล้วก็ฝ่ายสืบสวนปราบปรามของเรานะครับในการที่ใช้ความสังเกตใช้ database ของการทำงานว่าก่อนเกิดเหตุมีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เคยทำมาหรือไม่นะครับประเทศปลายทางนะครับแล้วก็สิ่งที่ผิดปกตินะครับที่เราเห็นจากจากโปรไฟล์ของเรานะครับก็เป็นเหตุให้จริงๆของอันเนี้ยเป็นเป็นกรีนซึ่งซึ่งสามารถไม่ต้องยกเว้นการตรวจนะครับแต่ว่าเจ้าที่ของเราก็ใช้ความ พิเคราะห์นะครับพินิจพิเคราะห์แล้วก็เรียกมาตรวจนะครับจึงสามารถจับกุมได้ นะครับอันนี้ต้องชมเชย นะครับเจ้าหน้าที่ที่ใช้ ปฏิภาณไหวพริบที่ดีนะครับในการเห็นสิ่งผิดปกติในการนำเข้าล็อตนี้นะครับมีหลายหลายประเด็นด้วยกัน นะครับ